สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในลูกาบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเมื่อต้องเผชิญเวลาร้ายๆในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนั้นเรารู้ว่าในคริสต์มาสนั้นครอบครัวของมารีและโยเซฟเจอเรื่องร้ายๆครับแต่ก็กลับกลายเป็นพรในข้อที่หนึ่งบอกว่าครั้งนั้นซีซ่าออกัสตัสทรงออกพระราชกฤษฎีกาให้ทำทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งจักรวรรดิโรมันนี่เป็นการขึ้นทะเบียนครั้งแรกในสมัยครีนินัสเป็นผู้ราชการแคว้นซีเรียทุกคนต่างไปยังบ้านเมืองของตนเพื่อขึ้นทะเบียนดังนั้นโยเซฟจึงเดินทางจากเมืองนาซาเรตไปยังแคว้นกาลิลีขึ้นไปยังเบธเลเฮมเมืองของดาวิดในแคว้นยูเดียและเพราะเขาสืบเชื้อสายมาจากดาวิดเขาไปขึ้นทะเบียนที่นั่นกับมารีคู่มั่นซึ่งกำลังตั้งครรภ์ขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่นถึงเวลากำหนดมารีจะคลอดบุตรนางก็ให้กำเนิดบุตรชายหัวปีเอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้าเพราะไม่มีที่พักที่ว่างให้กับพวกเขาขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์ตรงนี้มีสิ่งที่เขาเจอในช่วงคริสต์มาสในช่วงการประสูติของพระเยซูคริสต์กว่าที่จะประสูติพระเยซูคริสต์เขาต้องเจอกับเรื่องอะไรครับหนึ่งเรื่องความเจ็บใจเจ็บใจอย่างไรครับเขาเป็นเมืองขึ้นของโรมันในข้อหนึ่งข้อสองวันนี้เหมือนกันครับเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้บางครั้งกว่าที่เราจะพบกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเราบางทีเราต้องเจอเรื่องเจ็บใจเจ็บใจยังไงบ้างครับเจ็บใจจากผู้คนเจ็บใจจากการงานเจ็บใจจากเรื่องของความผิดหวังต่างๆนะครับเราอาจจะเจ็บใจตอนนี้โยเซฟกับมารีอยู่ในสภาพแบบนั้นครับเขาเป็นเมืองขึ้นของโรมัน เอาละครับนั่นคือประการแรกดังนั้นเองเมื่อเราเจอเรื่องเจ็บใจอย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะครับเพราะเราอาจจะพบสิ่งดีๆตามมาอันที่สองวุ่นวายครับวุ่นวายขนาดไหนครับมารีกำลังตั้งครรภ์และจะต้องเดินทางจากไหนครับจากนาซาเรตขึ้นไปที่ที่เบธเลเฮมประมาณร้อยกว่ากิโลโดยทางลานึกถึงภาพของคนตั้งครรภ์เก้าเดือนกำลังจะคลอดผมว่าไม่คลอดกลางทางก็ฮาเลลูยาแล้วครับเพราะว่ากระเทือนตลอดเวลาใช่ไหมครับก็เดินอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับมันวุ่นวายครับนะฮะวุ่นวายบ้านเมืองก็พระคัมภีร์บอกบันทึกบอกว่าไม่มีที่พักด้วยนะครับดังนั้นเองเมื่อทุกคนต่างไปในบ้านตัวเองก็คนมากมายทีเดียวครับเกิดความวุ่นวายวันนี้เวลาที่เกิดความวุ่นวายต่างๆที่เข้ามาในครอบครัวของเราหรือที่ทำงานของเรานะครับมันดูเหมือนวุ่นวายไปหมด อย่าคิดว่าเรื่องวุ่นวายนั้นไม่มีสิ่งดีอยู่นะครับในความเจ็บใจในความวุ่นวายก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ต่อไปครับอันที่สามเมื่อจะต้องทนครับทนทุกข์ขนาดไหนครับเรื่องวุ่นวายต่างๆที่อยู่รอบข้างเขาต้องทนอีกครับเพราะว่ากำลังจะคลอดลูกก็ต้องทนมากแล้วตอนคลอดลูกแล้วเรานึกถึงสภาพสิครับเอาผ้าอ้อมพันไว้แล้วนอนในรางหญ้ามันต้องทนขนาดไหนครับแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อเจ็บใจเมื่อวุ่นวายเมื่อต้องทุกข์ทนทำให้มารียังได้พบกับพระกุมารเพราะเมื่อไรก็ตามที่พระเจ้าทรงกำหนดวันเวลาของเราอย่าลืมนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงให้ทุกอย่างงดงามตามฤดูกาลปัญญาจารย์บทสามข้อสิบเอ็ดดังนั้นเองแม้จะเกิดความเจ็บใจเกิดความวุ่นวายเกิดความทุกข์ทนยังไงก็ตาม ขอบอกว่า ถ้าพระเจ้ากำหนดไว้ เราจะไม่ขาดจากพระพรของพระเจ้าแน่นอน อย่าลืมนะครับ ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับแต่บางคนบอกว่า ฝนตกหลายวันเป็นครึ่งเดือนแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวมันก็มีฟ้าหลังฝนอยู่ดีละครับดังนั้นเองอย่าเพิ่งหมดกำลังใจโรมบทห้าข้อสามบอกว่ายิ่งกว่านั้นเรายินดีในความทุกข์ยากความทุกข์ยากทำให้เกิดความอดทนทำความอดทนนั้นเห็นว่าพระเจ้าทรงใช้การได้และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เรามีความหวังใจและความหวังใจไม่ทำให้เราเสียใจเพราะความผิดหวังดังนั้นเองเวลาความทุกข์เกิดขึ้นความเจ็บปวดเกิดขึ้นความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้เราอดทนและก้าวต่อไปครับและพระเจ้าจะใช้เราได้และเราจะพบสิ่งยิ่งใหญ่เมื่อเราเผชิญเรื่องร้ายๆเหล่านั้นเพราะพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อเสมอครับพระเจ้าพรครับ